Just be yourself
แค่เป็นตัวเองก็พอ
กับคอนโดใหม่ใจกลางปุณณวิถี ใกล้ทั้งทางด่วนและ บี ที เอส
และที่นี่คือ The Cooper Me Sukhumvit หกสิบสอง ค่ะ
ปุณณวิถีวันนี้กำลังขึ้นแท่นกลายเป็น digital hub ใหญ่ของกรุงเทพ ถ้าคุณนะครับกำลังมองหาคอนโดใหม่ในโซนนี้ พลาดไม่ได้เลยกับที่นี่ The Cooper Me Sukhumvit หกสิบสอง ครับ
และที่เด็ดของที่นี่คืออยู่ใกล้กับทางด่วนมากเวอร์ จะไปทำงานหรือกลับบ้านก็สะดวกสบายสุดๆ เพราะอยู่ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนสุขุมวิท หกสิบสอง แบบแค่พุ่งตัวลงมานิดเดียวก็เลี้ยวเข้าโครงการได้เลยค่ะ
ที่ตั้งโครงการจะอยู่ในซอยสุขุมวิท หกสิบสองทับหนึ่ง และยังสามารถออกสู่สุขุมวิทผ่านซอยสุขุมวิท หกสิบสี่ ได้ด้วยนะครับ ซึ่งที่ปากซอยนี้ก็เป็นที่ตั้งของ บี ที เอส ปุณณวิถี โดยมีระยะห่างจากโครงการประมาณ เก้าร้อย เมตร และโครงการเขาก็มีการจัด shuttle service คอยรับส่งถึง บี ที เอส ให้ด้วยครับ
โครงการ The Cooper Me Sukhumvit หกสิบสอง จะออกแบบมาภายใต้คอนเซ็ปต์ Minimal Unique ให้ความเรียบง่ายไม่ซ้ำใคร บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของผู้อยู่อาศัยได้เป็นอย่างดี โดยจะมาในรูปแบบคอนโดมิเนียม low rise สูง แปด ชั้น หนึ่ง อาคาร ตั้งอยู่บนที่ดิน สองร้อยสี่สิบสาม ตารางวา มีจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียง เจ็ดสิบหก ยูนิต พร้อมกับที่จอดรถประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รวมซ้อนคันค่ะ
ที่นี่นะครับมาพร้อมกับความเป็นส่วนตัวบนทำเลที่เงียบสงบเหมาะแก่การพักอาศัย และมีส่วนกลางที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ โดยที่ชั้นหนึ่งนะครับจะมีมีโฟเย่เป็นล็อบบี้ต้อนรับอันแสนอบอุ่น และส่วนกลางชุดใหญ่นะครับจัดเต็มอยู่ด้านนี้เลยที่ชั้น แปด ครับ โดยเขาจะมีมีครีเอทีฟเป็น co-working พร้อมฟรี Wi-Fi และมีมี Meeting เป็นห้องประชุมนะครับให้ลูกบ้านได้มานั่งทำงานอ่านหนังสือในมุมสงบๆครับ
และนอกจากนี้ยังมีมีคลับ มีคาเฟ่ให้เราได้มาดื่มมา drink มา join party กันกับเพื่อนๆ มีมีฟิตเนสที่มีเครื่องออกกำลังกายครบครันทันสมัยให้เราได้ใช้ พร้อมมี pool สระว่ายน้ำระบบเกลือ ให้เราได้มาว่ายน้ำออกกำลังกายกัน แช่น้ำพักผ่อนในวันสบายๆกันได้ด้วยค่ะห้องตัวอย่างแรกเป็นห้องแบบ one bedroom ขนาดประมาณ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะ พร้อมให้คุณใช้ชีวิต work life fun mix ทั้งการทำงานและการใช้ชีวิตได้อย่างลงตัวไปเลยค่ะ
เฟอร์นิเจอร์จัดให้เต็มแน่นทั้งห้องเลยนะครับ แถมมาจากแบรนด์ เอส บี Furniture ซะด้วย เปิดเข้ามาในห้องนี้เราจะเจอโซน Living ที่คุณสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ทุกวัน โดยโครงการจะมีการจัดเตรียมตู้วางทีวี ชั้นวางของพร้อมตู้อเนกประสงค์ให้แบบนี้เลยนะครับ โซฟานุ่มๆ ปรับนอนได้ก็มีให้ ชุดโต๊ะรับประทานอาหารสองที่นั่งจัดเต็ม พร้อมด้วยมุมทำงานส่วนตัว ไว้สร้าง productivity ได้อย่างเต็มอิ่มกับชุดโต๊ะทำงานชุดนี้โครงการก็จัดให้พร้อมครับ
และที่เด็ดของที่นี่คือเราจะได้ครัวปิดติดอากาศมีกระจกบานสไลด์กั้น ชุดเคาน์เตอร์ครัวชั้นตู้ลอย hob hood sink โครงการจัดมาให้ครบ backsplash ก็มีมาให้สวยงามแบบนี้เลย และภายในห้องครัวก็จะมีช่องแสงพร้อมกระจกบานกระทุ้งไว้เปิดระบายอากาศ มีประตูบานเปิดปิด เปิดออกไปก็จะเจอกับโซนระเบียงที่โครงการออกแบบมาให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งเราสามารถวางเครื่องซักผ้าไซส์ใหญ่ได้ด้วยค่ะ
ห้องนอนก็ได้ห้องแบบกั้นแยกส่วน ให้ความเป็นส่วนตัวได้ดีมากๆเลยนะครับ โครงการจะมีการจัดฐานเตียงขนาดใหญ่ พร้อมช่องเก็บของด้านใต้ โต๊ะเครื่องแป้ง และนี่คุณนายต้องถูกใจแน่นอนเลยครับ กับตู้เสื้อผ้าที่เขาเตรียมมาให้สองฝั่งเลย ให้หน้าบานกระจกสีชาเทา สวยงามหรูหรา มีไฟด้านในให้ด้วย อยู่กันสองคนก็แยกตู้เสื้อผ้ากันได้ชัดเจนเลยไม่ต้องแย่งกันครับ แถมห้องนี้ยังได้ช่องแสงขนาดใหญ่ทำให้ห้องดูโปร่งโล่งอยู่สบายมากๆ และที่บริเวณติดกับช่องแสงตรงนี้นะครับ จะวาง daybed สักตัวก็ลงตัวกับพื้นที่เลยครับ
ห้องน้ำก็ดีไซน์มาแบบมินิมอลสวยงามน่าใช้ พร้อมการออกแบบใช้งานที่สะดวกสบาย สามารถเข้าออกได้ สอง ทางไม่ว่าจะเป็นทางโซน Walk-in Closet และโซน Living ให้ความเป็นส่วนตัวกับเจ้าของห้องเผื่อมีแขกมาเยี่ยมญาติมาเยือน อ่างล้างหน้ากระจกสองหน้า สุขภัณฑ์ฝักบัวอาบน้ำพร้อมฉากกั้นอาบน้ำแบบบานผลัก โครงการก็จัดมาให้ครบหมดเลยค่ะ ห้องนี้เหมาะกับหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่วัยทำงานที่ต้องการใช้ชีวิตโลดแล่นในโซนปุณณวิถี หรือใครที่ต้องการวางแผนไว้ซื้อเพื่อลงทุนปล่อยเช่า ห้องไซส์นี้ก็มีขนาดกำลังดีคุ้มค่าแน่นอน คุณนาย confirm ค่ะ อีกหนึ่งห้องตัวอย่างถัดมาคือห้องแบบ one bedroom plus ขนาดประมาณ สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้ถือเป็น Unlimit Unique ที่ชูจุดเด่นด้วยการมีห้อง plus หรือห้องอเนกประสงค์ในตัว ให้เราสามารถปรับเป็นห้องทำงาน ห้องไลฟ์สดขายของ หรือห้องแต่งตัว หรือจะเป็นห้องนอนรองก็ได้ค่ะ
Living ใหญ่ใช้ชีวิตแบบครอบครัวได้อย่างสบายๆ เฟอร์นิเจอร์ก็จัดเต็มมาให้ครบเลยครับ โดยชุดโต๊ะรับประทานอาหารของห้องนี้จะได้มาแบบ สี่ ที่นั่งเลยทีเดียวนะ โซฟาก็มาแบบ sofa bed ปรับเอนนอนได้ เคาน์เตอร์ครัวตู้ลอย รูปทรงตัว L hob hood sink ที่เตรียมอาหารมีเหลือเฟือ จะวางเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จัดเต็มได้เลย ทั้งไมโครเวฟ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า จะทำอาหารอบอุ่นหุงต้มนึ่งก็สนุกสนานกันอย่างแน่นอนครับ
ห้องนอนกั้นแยกด้วยประตูบานเปิดปิด พร้อมให้เราใช้ชีวิต unlimit เป็นส่วนตัว มีช่องแสงขนาดใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ และกระจกบานกระทุ้งเปิดรับลมระบายอากาศได้อย่างดี หรือจะชมวิวก็เพลินแน่นอนค่ะ ฐานเตียงพร้อมกับ built-in จาก เอส บี ชุดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง shelf วางของอเนกประสงค์เอาไว้เก็บของต่างๆ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ หน้าบานกระจกสีชาเทา ที่มีไฟส่องสว่างอยู่ด้านในนี้ โครงการจัดมาให้ครบหมดเลยค่ะ Bravo Bravo
ห้องน้ำนะครับ ฟังก์ชันก็ครบครัน ดีไซน์ได้อย่างสวยงาม และใช้งานได้อย่างสะดวก เข้าออกได้ สอง ทางเลยด้วยนะ โดยภาพรวมนะครับห้องนี้ก็เหมาะกับใครที่กำลังมองหาคอนโดห้องใหญ่เหมือนอยู่บ้าน ใช้ชีวิตได้แบบยาวๆ รองรับการขยายตัวของครอบครัว บนทำเลศักยภาพ ใจกลางปุณณวิถีแห่งนี้ครับ ถ้าคุณกำลังมองหาคอนโดใหม่ในย่านปุณณวิถีที่ใกล้ทั้งทางด่วนและรถไฟฟ้า บนทำเลที่เงียบสงบ มีส่วนกลางครบครันมาในราคาเบาๆสบายๆ คุณต้องไม่พลาดที่นี่ครับ กับ The Cooper Me Sukhumvit หกสิบสอง ครับ
ปุณณวิถีในวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งทำเลในโซนสุขุมวิทที่มาแรงแซงทุกโค้ง มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจากการมาของ True Digital Park และโปรเจกต์ยักษ์แห่งใหม่ที่จะมาเป็นที่รวมตัวของเหล่า Content Creator กับ Cloud สิบเอ็ด ที่กำลังก่อสร้างอยู่ นี่ยังไม่รวมถึงออฟฟิศชั้นนำอีกมากมายในโซนบางจากปุณณวิถี คุณนายบอกได้เลยค่ะว่าศักยภาพเหลือล้น และตลาดที่อยู่อาศัยทั้งหาซื้อหาเช่าจะต้องปังมากเวอร์อย่างแน่นอนค่ะ
และถ้าไปฝั่งบางนานะครับ ก็จะมีห้างใหม่ใหญ่เบ้อเริ่มสุดอลังการที่กำลังก่อสร้างอยู่ นั่นก็คือ Bangkok Mall เตรียมไปช็อปให้สนั่นกันได้เลย และโครงการนะครับยังอยู่ใกล้กับ บี ที เอส ปุณณวิถี และยังใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนที่สุขุมวิท หกสิบสอง และสุขุมวิท ห้าสิบ จะเดินทางเข้าออกเมืองก็สามารถทำได้อย่างสะดวกรวดเร็วครับ
ห้องพักและส่วนกลางก็ออกแบบมาได้อย่างตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ work hard play hard เรื่องงานเรื่องใหญ่ชีวิตส่วนตัวก็สำคัญ จัดฟังก์ชันมาให้ใช้งานได้จริงและคุ้มค่าทุกตารางเมตร โก้หรูเรียบง่ายใช้ชีวิตจริงได้แบบยาวๆ จะอยู่เองก็ดีจะลงทุนก็คุ้มค่ามากเวอร์เลยค่ะ
วันนี้สำนักงานขายเปิดให้เข้าเยี่ยมชมแล้วนะครับ โดยสำนักงานขายจะอยู่ติดกับถนนใหญ่สุขุมวิทใกล้ บี ที เอส ปุณณวิถีทางออก สอง เดินตรงมาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นครับ โดยจะเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าจุดสามศูนย์ ถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ น ไว้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมโครงการกันนะครับ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ โอกาสหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมติดตามชมได้ในเพจพ่อบ้านบ้าคอนโด หรือทาง YouTube Channel นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ